หัวข้อที่ สองจุดสาม ฟังก์ชัน เอกซ์โพเนนเชียล ฟังก์ชัน exponential ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของตัวนี้นะครับ นี่คือฟังก์ชันที่อยู่รูปของ y เท่ากับ a ยกกำลัง x โดยที่ a มากกว่า ศูนย์ และ a ไม่เท่ากับ หนึ่ง เช่น y เท่ากับ สาม ซึ่ง สาม ก็คือ a มากกว่า ศูนย์ นะครับ ยกกำลัง x นะแบบนี้เขาเรียกฟังก์ชัน exponential อย่าลืมนะครับตัวนี้ตัวฐานเนี่ยต้องมากกว่า ศูนย์ มากกว่า ศูนย์ แล้วก็ไม่เท่ากับ หนึ่ง ถึงจะเป็นฟังก์ชัน exponential นะครับเอาเรามาดูอันไหนบ้างเป็นฟังก์ชัน exponential ใน สี่ ข้อนี้ ข้อ หนึ่ง y เท่ากับลบสองทั้งหมดยกกำลัง x อันนี้ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าลบสองน้อยกว่าศูนย์นะครับ ติดลบคือน้อยกว่าศูนย์ แต่เขาบอกว่าอันนี้ต้องมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็น ข้อสองเป็นนะครับ เพราะสองมากกว่าศูนย์ ข้อสามเป็นนะครับ ดูที่ฐานอย่างเดียวนะครับ สองมากกว่าศูนย์ และข้อสี่ก็เป็นนะครับ เพราะว่าหนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า ซึ่งมากกว่าศูนย์อ่าตัวนี้คือฟังก์ชัน exponential นะครับ สองจุดสี่ สมการ exponential สมการ exponential ก็คือการหาค่า x โดยที่ x อยู่ในรูปของเลขชี้กำลัง ตัวอย่างแบบนี้นะครับสามยกกำลัง x เท่ากับ แปดสิบเอ็ด x คือเลขอะไร โดยวิธีการแก้สมการ exponential เนี่ยมีมีหลักการอยู่ง่ายๆก็คือ หนึ่ง เราต้องทำฐานให้เท่ากัน ฐานก็คือตัวนี้ อย่างเช่นตอนนี้ฐานเป็น สาม กับ แปดสิบเอ็ด เราต้องทำ แปดสิบเอ็ด ให้เป็นฐาน สาม ให้ได้ สาม ยกกำลังอะไรไม่รู้นะครับ พอเท่ากันเสร็จให้ตัดฐานทิ้ง พอตัดฐานทิ้งก็นำเลขชี้กำลังทั้งหมดมาเท่ากันแล้วก็แก้สมการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ หนึ่ง สาม ยกกำลัง x เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ข้อนี้ก็ฝั่งซ้ายเป็น สาม ยกกำลัง x อยู่แล้ว ส่วนฝั่งขวา แปดสิบเอ็ด ก็คือ สาม ยกกำลัง สี่ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อฐานเท่ากันแล้วเราก็ตัดฐานทิ้ง จะได้เป็น x เท่ากับ สี่ จบนะครับ ค่า x ก็คือ สี่ นั่นเอง มาดูข้อที่ สอง ครับ หนึ่งส่วนห้า ยกกำลัง x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ข้อนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอฐานที่มันเป็นเศษส่วน เราทำไม่ให้มันเป็นเศษส่วนนะครับ โดยการจาก หนึ่งส่วนห้า เนี่ย ยกกำลัง x เราจะต้องเปลี่ยนให้ ห้า ขึ้นไปข้างบน หนึ่ง ลงมาข้างล่าง นะครับเพื่อจะได้เป็นห้าส่วนหนึ่ง ซึ่งก็คือ ห้า ถูกต้องไหมครับแต่ว่าเลขชี้กำลังปกติมันเป็น x ถ้าเราสลับแบบนี้เลขชี้กำลังก็ต้องเป็นยังไงครับ ติดลบ โอเคไหมครับเลขชี้กำลังจะต้องติดลบ เพราะฉะนั้น จากหนึ่งส่วนห้ายกกำลัง x เราจะได้เป็น ห้า ยกกำลังลบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็เอ๊ะห้ายกกำลังอะไร ก็คือห้ายกกำลังสามนั่นเองจากนั้นเมื่อฐานเท่ากันเราก็ตัดฐานทิ้ง จะเหลือเป็น ลบ x เท่ากับสาม หรือ x เท่ากับ ลบสามนั่นเองนะครับ นี่คือค่า x โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นจากสมการนี้ x ก็คือลบสาม ไปลองทำดูที่หกข้อนี้ก็ไม่ยาก ก็ห้ายกกำลัง x อันนี้ก็ห้ายกกำลังสาม ตัดฐานทิ้ง ก็ได้เป็น x เท่ากับสามจบเลยนะครับ x เท่ากับสาม ข้อสองข้อสองนี้ก็ง่ายๆนะครับก็เป็น จากหนึ่งส่วนสองยกกำลัง x ก็เป็นสองยกกำลังลบ x ส่วนสามสิบสองก็คือสองยกกำลังห้า ฐานเท่ากันตัดฐานทิ้ง ลบ x เท่ากับห้า เพราะฉะนั้น x เท่ากับ ลบห้า นะครับ โอเคโจทย์เพิ่มเติมก็คือว่าเก้ายกกำลัง x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดยกกำลังสาม x คือเลขอะไร อันนี้ให้เป็นข้อที่สามแล้วกันนะครับ สำหรับข้อนี้ สังเกตว่าการเปลี่ยนฐานของเราเนี่ย เราไม่สามารถทำให้ฐานเป็นเก้าได้เพราะว่ายี่สิบเจ็ดเนี่ย มันไม่มีเก้าคูณกันกี่ตัวเป็นยี่สิบเจ็ด เพราะเก้าแค่สองตัวก็เป็นแปดสิบเอ็ดแล้วถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่น สังเกตว่าเก้ากับยี่สิบเจ็ดมันจะสามารถแปลงเป็นฐานที่เหมือนกันได้นั่นก็คือฐานเป็นเลข สามใช่ไหมครับเก้าก็คือสามยกกำลังสอง แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง x ไว้ก่อนอย่าลืมนะครับ ส่วนยี่สิบเจ็ดก็คือสามยกกำลังสาม แล้วทั้งหมดก็ยกกำลังสามไว้ก่อน สามตัวนี้นะครับ x คือตัวนี้เหมือนเดิม ส่วนยี่สิบเจ็ดก็กลายมาเป็นสามยกกำลังสามตัวนี้ เก้าก็กลายมาเป็นสามยกกำลังสอง จากนั้นเลขชี้กำลังซ้อนกันเนี่ยก็เอาคูณกันกลายเป็นสามยกกำลัง สอง x เท่ากับสามยกกำลังเก้า เก้าก็มาจากสามคูณสามเนี่ยนะอันนี้ก็คูณกัน ฐานเหมือนกันแล้วก็ตัดทิ้ง ก็เหลือเป็น สอง x เท่ากับ เก้า x ก็เลยเท่ากับ เก้า ส่วน สอง นะครับ ตัวนี้ก็คือคำตอบจะเป็นเศษส่วนนั่นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เราไม่สามารถเปลี่ยนฐานให้มันเป็นเลขที่ปรากฏอยู่ได้ เราก็ลองมองหา เลขตัวอื่นนะครับ ที่สามารถทำให้ฐานสองข้างเหมือนกันได้ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ด ข้อนี้นะครับ ข้อนี้ต่างจากข้ออื่นยังไง ข้อนี้ก็คือเราจะมี ฝั่งนี้ก็มี x ฝั่งนี้ก็มี x อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่ทำฐานให้เท่ากัน หนึ่งส่วนแปด ทั้งหมดยกกำลัง x ก็เป็น แปด ยกกำลังอะไรครับ ลบ x ได้เลย เท่ากับ สอง ยกกำลัง x ลบหก แปด เปลี่ยนเป็น สอง ยกกำลัง สาม ทั้งหมดยกกำลังลบ x เท่ากับ สอง ยกกำลัง x ลบหก กลายเป็น สอง ยกกำลังลบ สาม x เท่ากับ สอง ยกกำลัง x ลบหก ตัวนี้คือมาจากลบ x คูณกับ สาม นะครับ ก็เป็นลบ สาม x ส่วนฝั่งขวายังไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิม ตัดฐานทิ้งจะได้เป็นลบ สาม x เท่ากับ x ลบหก ย้ายลบ สาม x มาฝั่งขวา ย้ายลบหกมาฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้เอามาฝั่งนี้ อันนี้เอามาฝั่งนี้เพื่อ x กับ x จะมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ได้เป็น หก จากลบย้ายมาต้องเป็นบวกนะครับ ตัวนี้ย้ายมาเป็นบวก เท่ากับ x จากลบ สาม x ก็ย้ายมาเป็นบวก สาม x เพราะฉะนั้น เราจะได้เป็น หก เท่ากับ x บวก สาม x x บวกกับ สาม x ก็กลายเป็น สี่ x เพราะฉะนั้น x ก็เลยเท่ากับ หก ส่วน สี่ ตัดกัน เอาแม่สองมาตัด สอง สาม เป็น หก สอง สอง เป็น สี่ ตอบ x เท่ากับ สาม ส่วน สอง ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองก็ หนึ่งส่วนเก้า ยกกำลัง x ก็เป็น เก้า ยกกำลังลบ x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลัง x ลบ สิบห้า เก้า กับ ยี่สิบเจ็ด แน่นอนฐานที่เหมือนกันได้ก็คือฐานเป็นเลขสาม สาม ยกกำลังสองเป็น เก้า <coughs> ทั้งหมดยกกำลังลบ x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด คือ สาม ยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลัง x ลบ สิบห้า ก็เอาสองอันนี้คูณกัน สองคูณลบ x ก็เป็น สาม ยกกำลังลบ สอง x เท่ากับ สาม ยกกำลัง สาม คูณ x ก็เป็น สาม x สาม ก็มาคูณกับลบ สิบห้า ก็เป็น ลบ สี่สิบห้า ฐานเหมือนกันตัดฐานทิ้ง กลายเป็น ลบ สอง x เท่ากับ สาม x ลบ สี่สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ ย้ายลบสี่สิบห้ามาฝั่งซ้าย ลบ สอง เอ็กซ์ ไปฝั่งขวานะครับ ก็เป็น สี่สิบห้า เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นลบย้ายมาบวก ตัวนี้เป็นลบก็ย้ายมาบวก ก็ได้เป็น สี่สิบห้า เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ ย้าย ห้า มาหาร ห้า ตัดกับ สี่สิบห้า อันนี้ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า เพราะนั้นตอบ x เท่ากับ เก้า นะครับ สำหรับข้ออื่นๆก็ ลองไปทำดูนะครับ